สวัสดีครับเพื่อนๆ กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเราขอนำเสนอคนขายแผงเหรียญกาญจนาภิเษกปี 2539 ใหม่ๆ สวยๆ วิ้งวิ้ง UNC ไม่ผ่านการใช้ คนขายคนที่ 2 นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับ เวลาเราซื้อแผงเหรียญน่ะ ซื้อแผงเดียวก็เกินพอแล้ว เพื่อนๆดูสิ มันจะมีเหรียญเห็นไหม 1 สตางค์ 5 สตางค์ 10 สตางค์ 25 สตางค์ 50 สตางค์ ครบเลย แล้วก็มีเหรียญ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท ครบเลยนะครับ ซื้อเท่านี้ก็พอละ เพื่อนๆกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพก็ได้นะครับ กดหยุดดูภาพแล้วก็แคปภาพ แคปภาพเอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังนะครับ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เจ้าของร้านเขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมา เราจะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆนะครับ จิบกาแฟนะครับ มาดูราคาครับเพื่อนๆ มาดูราคากันครับ นี่ แผงละ 225 บวกค่าส่ง 50 ด่วน 275 บาท จบเลยแผงเดียวเนาะ แต่ตัวผมจะแล้วแต่นะครับ บางคนชอบสีเหลืองเป็นสีในหลวงร9ใช่ไหมครับ แต่มันจะกลืนกับเหรียญไง สีเหลืองอย่างเงี้ยกับเหรียญ10อ่ะกับทองแดงอ่ะมันจะกลืน สีแดงก็ดูร้อนๆไป ถ้าคนชอบก็ได้นะ แต่ผมชอบสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนี่มันตัดกับเหรียญสีขาว ตัดกับเหรียญสีเหลือง ตัดกับทุกเหรียญเลย สีน้ำเงินสวย แต่ถ้าจะเป็นในหลวงก็ต้องสีเหลือง แต่สีน้ำเงินมันจะทำให้เหรียญสวย แต่สีเหลืองมันสื่อถึงในหลวงร9สีเหลืองตัวแทนท่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ในกระดิ่งช่อง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลข1สีแดงนะครับ ถ้าผมโหลดคลิปเสร็จ3ทุ่มได้ดู3ทุ่มโหลดเสร็จตี2ดูตี2โหลดเสร็จตี5ดูตี5โหลดเสร็จ9โมงเช้าได้ดู9โมงเช้ากันเลยทีเดียว สำหรับใครที่ต้องการขายเหรียญได้ราคาดีไม่โดนกดราคา และอยากซื้อเหรียญในราคาถูกต้องมาที่เพจ3เพจนี้ใน Facebook 1 ห้องลับนักสะสม ห้องลับนักสะสมมีสมาชิก 115,000 คน ณ วันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 ห้องที่ 2 ห้องเปิดนักสะสม ห้องเปิดนักสะสมมีสมาชิก 35,000 คน แล้วห้องที่ 3 คือกลุ่มเปิดเสรีนักสะสมมีสมาชิกทั้งหมด 85,000 คน แล้วทั้ง 3 ห้องนี้คุณสามารถโพสต์ขายได้ ไม่ต้องมีรหัสการขายให้ปวดหัววุ่นวาย ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะมีรหัสการขายทำไม 3 ห้องนี้ใช้เพียงแค่เขียนชื่อ Facebook ของคุณที่คุณโพสต์ขายของใส่กระดาษและเอาวางข้างของที่คุณขาย เขาจะได้รู้ว่าคุณน่ะไม่ได้แคปภาพจาก Google มาขายนะครับ ไม่งั้นแอดมินลบโพสต์คุณทิ้งแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะบอกเพื่อนๆว่าครั้งหน้าผมจะหาเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมและราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆบายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ